สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงคนรอรักเก่านะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ในตรงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Magician 6 ถ้วยค่ะ 9 ดาบค่ะ 7 ไม้ Death Nine of Cup King of Cup 2 ดาบค่ะ 3 เหรียญ และ 10 ถ้วยค่ะ โอเคค่ะสำหรับพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ คนที่รอรักเก่าอยู่นะในตรงนี้ก็บอกเลยว่าชาวธาตุไฟนะคะ เป็นคนทุ่มเทให้กับความรักความสัมพันธ์นะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของคุณ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ คุณเป็นคนที่เหมือน จริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาคุณเยอะอยู่แล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าในใจคุณตอนเนี้ย คุณยังรัก คุณยังรอคนเดิมคนเก่าของคุณนะ เหมือนพบเหมือนเจอใครมาก็ไม่มีคนที่ถูกใจเท่ากับเขาอะค่ะ ค่ะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของ6ถ้วยนะคะ ก็บอกเลยว่าเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ เขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ นั่นก็ขึ้นอยู่กับชาวธาตุไฟค่ะ ว่าจะให้โอกาสเขาไหมนะ ในตรงนี้ด้วยพลังงานในตรงนี้ขึ้นมานะ แล้วก็อีกในนึงค่ะ ก็บอกเลยว่า ในตรงเนี้ยเหมือนปัญหาระหว่างคุณกับเขาที่เกิดขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมาจากปัญหาของบุคคลที่3ที่เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ค่ะ และทำให้คุณกับเขามีปัญหามีประเด็นจบกันไปนะ ในตรงนี้ค่ะ คุณก็มีความหวั่นใจนะ ที่กลัวที่จะเจอปัญหานี้อีกนะ ค่ะ แต่ก็บอกเลยว่าในตรงนี้ที่เขาจะกลับเข้ามา เพราะว่าเขาได้จบจากความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ ที่เขาพัวพันอยู่ในตรงนี้นะ เขาจะจบจากความสัมพันธ์เดิมๆ แล้วอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้กับคุณนะ ในตรงนี้อย่างที่มิกาบอกนะว่าขึ้นอยู่กับชาวธาตุไฟค่ะ ว่าจะให้โอกาสเขาไหม ตรงนี้ชาวธาตุไฟก็คิดเยอะคิดหนักอยู่นะ เพราะว่ามีพลังงานของสองดาบเข้ามาค่ะ ยังเหมือนก็ไม่ถามว่ารอไหมรออยากให้เขากลับเข้ามาไหม แต่เหมือนไม่มั่นใจว่าจะให้โอกาสเขาโดยปัจจุบันทันด่วนไหม เหมือนเขากลับเข้ามาก็จะเปิดใจให้เขาเลยดีไหมในตรงนี้ บอกเลยว่ามีความหวาดระแวงอยู่ ลึกๆแล้วยังกลัวกลัวความผิดหวังกลัวการเสียใจ แต่ถามว่าต้องการเขาไหมนี่เขาไหมอยากให้เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ไหม อยากให้เขากลับเข้ามาค่ะ เพราะว่ายังไงแล้วยังนึกถึง ความสัมพันธ์เดิมๆ ความสัมพันธ์เก่าๆที่เคยแบบ happy ending ด้วยกันน่ะยังเหมือนความรักความผูกพันยังอยู่ ในตรงนี้ค่ะ ก็บอกเลยว่ายังคาดหวัง ที่จะสานความสัมพันธ์ต่อกับเขานะ เพราะว่า เขาเป็นคนที่ถูกใจคุณ เขาเป็นคนที่ตรงสเปคตรง type คุณค่ะ ใจลึกๆของคุณน่ะ อยากที่จะเปิดโอกาสให้เขากลับเข้ามาเต็มที่อยู่แล้วแหละ เหมือนในตรงนี้ค่ะ ไม่กล้าเปิดใจ 100% นะ กลัวค่ะ กลัวกับความผิดหวัง กลัวกับการเสียใจอีกนะ กลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย แต่ก็อยากที่จะให้เขากลับมาในความสัมพันธ์นะคะ ในตรงนี้ ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า เขาคิดยังไงอยู่คะในตอนนี้ เขาอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้จริงแบบจริงจังไหม ค่ะ เรามาดูพลังงานของเขาเนาะ 8 ดาบค่ะ The Chariot ค่ะ Page of Swords The Lover อยากจะกลับมานะ เขาอยากจะกลับมาค่ะ 5 เหรียญ 8 เหรียญ Nine of Swords The Empress The Star แล้วตามมาด้วย Eight of Cups นะคะ ตรงนี้ก็บอกเลยนะคะ ด้วยพลังงานของเขา เขาอยากจะกลับเข้ามานะ เขาคิดอยากจะกลับเข้ามาค่ะ แต่ในตอนเนี้ย เขาหาโอกาส เขาหาช่องทางที่จะติดต่อคุณ หรือหาจังหวะที่จะติดต่อคุณอยู่นะ ยังรัก ยังรอ ยังรู้สึกว่ายังไงแล้วอ่ะ คุณยังเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขา ยังไงแล้วอะค่ะ เขาก็ยังผูกพันกับคุณอยู่นะในตรงเนี้ย ถึง คุณจะเป็นคนดื้อๆสำหรับเขานะ ในตรงเนี้ย ในความรู้สึกของเขาอะ คุณดื้อ คุณรั้นกับเขา แต่ว่า ถ้าถามว่า เขารู้สึกเหงา รู้สึก ไม่มีความสุขเหมือนอยู่กับคุณค่ะในตรงนี้นะ เหมือนมีคุณอยู่อ่ะ เขารู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกสบายใจมากกว่า ในตรงนี้เขาคิดถึงคุณแล้วก็อยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ ก็บอกเลยนะคะว่าเขาก็ไม่กล้าที่จะกลับมาแบบจริงจังชัดเจนเลยทันทีทันควันน่ะ เหมือนกับหาช่องทางหาโอกาสนั้นในตรงนี้ เขาก็ไม่รู้ว่าคุณหายโกรธเขาหรือยัง หรือว่าคุณพร้อมที่จะให้โอกาสเขาไหมนะ แต่ก็บอกเลยว่าด้วยพลังงานในตรงนี้ยังรักยังคิดถึงยังอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ Eight of Cups นะ ชัดเจนเนาะว่าต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ ต้องการที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ในตรงนี้ก็มีพลังงานนะที่เขาจะกลับเข้ามา return คืนดีกับคุณ เพียงแต่ว่าหาเวลาหาโอกาสอยู่นะคะในตรงนี้ ค่ะ ถ้าการกลับมาของเขาในครั้งนี้นะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงคะ ถ้าคุณกับเขากลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง Justice ค่ะ เหมือนกับเข้าใจกันมากขึ้นนะ The Emperor สี่ไม้ค่ะ The Fool เหมือนไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วเนาะ การกลับมาครั้งนี้ก็เหมือนจริงจังชัดเจนแบบ อาจจะเหมือน สร้างครอบครัวร่วมกันไปเลยค่ะ ในตรงนี้อยู่ด้วยกันไปเลยเนาะ สามไม้ค่ะ King of Swords 7ดาบ 9เหรียญค่ะ 2ถ้วยค่ะ และ3ถ้วยค่ะ โอเคค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ในการกลับมา return คืนดีครั้งนี้นะคะ ถ้าได้สานความสัมพันธ์กันต่อนะ ก็บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ happy ending มากกว่าเดิมเหมือน มันเป็นอะไรที่โหยหากันค่ะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ต้องการที่จะพบจะเจอกันอยู่แล้วอะพอได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ มีการเคลียร์ใจกันใหม่อะมันเหมือนกับมีความรักความเข้าใจกันมากขึ้นน่ะ ปัญหาหรือว่าประเด็นต่างๆที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะมันได้ถูกพูดได้ถูกคุยได้ถูกเคลียร์ใจกันน่ะค่ะ มันทำให้รู้สึกโล่งแล้วมันทำให้ได้สานความสัมพันธ์กันต่อได้อย่างสบายใจมากขึ้น The Emperor ค่ะ ก็บอกเลยนะว่าในตรงเนี้ย ก็ขึ้นอยู่กับคุณเหมือนกันนะสำหรับชาวธาตุไฟ คุณจะเป็นคนตัดสินนะคะ ในรักครั้งนี้เหมือนคุณสามารถที่จะคุยกับเขาได้มากขึ้น คุณกับเขาจะเข้าใจกันมากขึ้นในตรงนี้ค่ะ พลังงานของชาวธาตุไฟขึ้นมาโดดเด่นนะค่ะ สี่ไม้ค่ะ ยังไงแล้วคุณอยากที่จะจริงจังชัดเจนกันนะคะ แล้วก็อยากที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันเลยเหมือนกันกลับมาครั้งเนี้ยในหลายๆคู่นะคะ พร้อมที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ในหลายๆคู่ก็บอกเลยว่าเหมือนกับ การกลับมาครั้งนี้เหมือนมีการพูดคุยกันแล้วเหมือนจริงจังกับความสัมพันธ์มากขึ้น มองไปถึงอนาคต มองไปถึงการสร้างครอบครัวร่วมกัน The Fool ค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นปัญหามันจะเยอะแค่ไหนไม่รู้แหละ คุณพร้อมที่จะสู้ คุณพร้อมที่จะลุยแล้วกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เหมือนคุณทั้งคู่เลือกแล้วค่ะ ว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่ว่าอุปสรรคปัญหามันจะมีอะไรวันข้างหน้าขอให้มันเป็นเรื่องของวันข้างหน้านะ แค่ในวันนี้ให้คุณกับเขามีกันและกันและสามารถสานความสัมพันธ์กันต่อได้ นั่นคือพอแล้วค่ะสำหรับคุณ สามไม้ค่ะ ยังไงเราก็บอกเลยว่าชัดเจนเนาะในการกลับมา return คืนดีครั้งนี้ คุณกับเขาจะเข้าใจกันมากขึ้นอย่างที่มิกาบอกนะ เพราะว่าจะติดขึ้นมาด้วย ความรักความสัมพันธ์จะดำเนินไปได้อย่างแบบดีกว่าเดิมอะค่ะ ถามว่าราบรื่น 100% ไหมก็ไม่ได้ 100% ยังไงแล้วยังมีปัญหาเรื่องที่ ความเอาแต่ใจกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขา แต่ส่วนมากจะเป็นชาวธาตุไฟนะ ที่จะหัวร้อนมากกว่า ที่จะเอาแต่ใจมากกว่าค่ะในตรงนี้ ก็ยังมีปัญหามีประเด็นนี้กันอยู่ แต่ก็ยังรับได้ยังรับไหวยังไปต่อได้ค่ะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างรู้แล้วเนอะว่าจุดอ่อนจุดด้อยจุดแข็งของคนแต่ละคนเป็นยังไงนะ ในตรงนี้ยังสามารถรับได้ยังสามารถที่จะเคลียร์กันได้ค่ะ King of Pentacles 2ถ้วยและ 3 ถ้วยค่ะ ต่างคนต่างจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากขึ้นกว่าเดิมเหมือนกับว่า มีประสบการณ์มาแล้วการ move on จากกันไปมันทำให้รู้แล้วว่าขาดกันไม่ได้ ทำให้รู้แล้วว่ายังไงเราก็ไม่มีใครดีเท่าคุณ ยังไงเราก็ไม่มีใครดีเท่าเขา ค่ะ ในตรงนี้ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ถ้าได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันต่อค่ะ ความสัมพันธ์จะดำเนินไปได้อย่างชัดเจน แล้วก็จริงจังกับความสัมพันธ์มากขึ้น ปรับตัวเข้าหากันได้ดีขึ้นนะคะ Happy Ending นะในตรงนี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขา โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่รอคนรักเก่าอยู่นะในตรงนี้นะคะ ในหลาย ๆ คู่นะคะ ก็บอกเลยว่ามีแนวโน้มสูงนะคะ ที่จะได้กลับมา return คืนดีกันนะ มีแนวโน้มที่จะได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กันใหม่ค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าคนรักของคุณนะคะ เขากำลังหาโอกาสหาจังหวะที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เหมือนต่างฝ่ายต่างรู้แล้วว่าในการที่ไม่มีกันและกันค่ะ มันทำให้เห็นแล้วว่ายังไงแล้วอ่ะคุณขาดเขาไม่ได้เขาขาดคุณไม่ได้นะในตรงนี้ จะมีการกลับมาเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่ง และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ